ครับ เอาสวัสดีครับขณะนี้เรากันอยู่กันที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะครับ สำหรับคนที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ก็คือ
สวัสดีครับผมนายปริญญาญาณสิทธิ์พิธีกรภาคสนามของเราเอง ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ตึกครุศาสตร์ ปั๊มปั๊ม เอาเลยครับวันนี้นะครับเราอยู่หน้าตึกครุศาสตร์เรามาเสนอ Arena Project นะครับเข้ามาดูกัน Arena Project ของเราเราดูย่อยๆกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงฮะ
อ๋อแล้ว Arena Project นี่คืออะไรนะครับ
เอาครับมาดูกัน Arena Project คืออะไร Arena Project ก็คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนโดยการยกห้องเรียนมาข้างนอกอ่ะงงอะดิก็คือการที่เราสามารถติดภาษาอังกฤษเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เต็มตึก อย่างที่เห็นกันครับ
อ๋อติดไว้ให้เต็มตึกนี่ก็เพื่อให้ผู้เรียนเดินผ่านนี่ก็จะซึมซาบ อย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นนะครับโดยการซึมซาบโดยการเรียนรู้โดยการซึมซาบนะครับเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างทุกเสาหรือเปล่ามีทุกที่หรือเปล่าเรามาดูกันครับในตึกนี้มีที่ไหนกันบ้าง บางคนคิดว่าที่อื่นในห้องลับนี้มีหรือเปล่านะครับในห้องนี้เป็นห้องทำงานครับไม่เกี่ยวครับไม่ครับ เรามาดูกันห้องที่ควรจะมีก็ควรจะมีก็ อย่างที่เห็นครับในห้องน้ำกันดีกว่าไปดูกัน
ห้องน้ำนะครับนี่ก็คือ ห้องน้ำผู้ชายนะครับสำหรับนี้ก็ห้องน้ำผู้หญิงคือเราจะเข้าไปไม่ได้นะครับเราก็ต้อง
เราเป็นผู้ชายนะครับต้องเข้าใจกันนะ
ครับผม
ถูกครับเรามาดูกันอ้าวนี่ไงจะเสียไอ้โครงการอะไรนะ
เขาเขียนว่าโปรดรักษาความสะอาดแล้วก็ เขียนภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้นักเรียนซึมซาบนะครับ แล้วก็ มีอะไรเต็มหมดครับ
เรามาดูบนกล้องนะเมื่อกี้
อันนี้ก็เขียนไว้นะครับ Please turn up the water นะครับ
แปลว่าอะไรนะครับปิดน้ำด้วยนะครับหลังใช้งาน
อ๋อครับ เราก็จะเห็นชื่อโครงการนะครับจัดเซอินะครับเราก็ไปครับ
เป็นโครงการย่อยของอารีนาของเรา
อันนี้ก็คือ โถฉี่นะครับก็ไม่มีอะไรติดนะครับก็อันนี้ก็จะบอกว่าโปรดรักษาความสะอาดนะครับก็ในห้องน้ำเราไม่เข้าไปกันดีกว่านะครับ
เอาละครับ
เราจะ
เอาละครับห้องน้ำก็พอละมาเหอะอากาศยังไม่ดีเท่าไหร่
นี่เราจะไปต่อกันที่ไหนนะครับ
เอางี้ได้ไหมครับเราไปดูที่คนที่ไปกันมาก่อน คนที่ไปกันมากๆเนี่ยที่ไหนนะในตอนเที่ยงอ่ะเราต้องไปโรงอาหารครับป้า ครับเรามาอยู่ที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกันแล้วนะครับ เข้ามาดูกันดีกว่าโครงการ Arena ของเรามีเอี่ยวกันหรือเปล่ามา อ้าวนั่นไงครับโครงการ Arena ของเรา มีแล้วเจอกันแล้วครับหนึ่งอย่างเป็นการติดที่โต๊ะ มา
นี่ครับเป็นการติดไว้ที่โต๊ะอาหารนะครับเป็นความรู้หรือว่ามีเกมนะครับให้เล่นเวลา จะ
รอทานข้าวกับเพื่อนนะครับเป็นเกม
รอทานข้าวครับ
เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในการใช้ภาษาอังกฤษเรื่อยๆนะครับ
ครับสังเกตได้จะว่าจะมีทุกโต๊ะนะครับ สำหรับคนที่มากินอาหารก็จะซึมซาบ Arena Project ของเราไปแบบไม่รู้ตัวนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเต็มไปหมดเลยนะครับ ตามโรงอาหารของเรา
คนคงสงสัยบางครั้งเราสั่งอาหารเราสั่งภาษาอังกฤษถูกไหมฮะบางคนเขาสั่งไม่เป็นเราก็จะมีนี่ฮะแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเป็น
ครับ
Arena Project ของเราก็จะแนะนำภาษาอังกฤษว่าควรสั่งอะไรบ้างสั่งอะไรได้บ้าง นี้นะครับ
อ๋อ นี่ก็คือวิธีการสั่งอาหารที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ถูกต้องนะครับผม เป็นการใช้ภาษาอังกฤษโดยการที่ไม่ต้องรู้ตัวว่าเราใช้หรือเปล่า
อ๋อครับ อ๋อ The Noodle นี่ก็ เป็น ก๋วยจั๊บนะครับ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เองนะครับ
ใช่ครับแต่วันนี้นะครับเสียดายไปอย่างหนึ่งวันนี้คนน้อยอาหารแล้วเขาเลยปิดเราเลยไม่ได้ขับแม่ค้ากันเลยไม่เล่นกับแม่ค้าเลยเซ็งจังนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับ เรามาดูโปรเจกต์ใหม่นิดๆหน่อยๆที่ Arena Project เราทำไว้นิดนึงอ่ะเชิญเลยครับทางนู้น เอาละครับ เห็นไหมครับบอร์ดใหญ่มาก ก็ว่าเพิ่งทำครับ <laughs> ทำกำลังเริ่มทำนิดนึง เรามาดูนะครับนี่คืออะไรนะครับนี่ก็คือเป็นการ์ตูนเป็นลักษณะการ์ตูนนะครับการ์ตูนให้คนอ่านเป็นภาษาอังกฤษมีคำแปลด้วยทีนี้นะครับจากนี้นะครับเราจะมีการ์ตูนหลายๆเรื่องมาติดเป็นตอนเป็นตอนแต่ละวันให้คนอื่นสนใจเป็นไงครับเพื่อนครับ น่าหนุกไหมของนารูโตะด้วยของวันพีซก็มี
ครับ
เอาแล้วนะครับ ในโรงอาหารเราก็พอละเราไปดู อาจารย์ที่ริเริ่มสร้างโครงการ Arena Project กันดีกว่า ไปดูกัน เอาละครับเราก็มาถึงหน้าห้องของ อาจารย์ที่ทำ Arena Project กันแล้วเข้ามาดูกันอาจารย์อยู่หรือเปล่าเอาละครับเราก็ได้มาเจอกับอาจารย์ของโครงการ Just Eat กันแล้วนะครับเช่นครับนี่คืออาจารย์เรา
โอเคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สิริกุลนะคะ
อาจารย์ศิริกุลครับโครงการ Just Eat เนี่ยคืออะไรครับในสายตาของอาจารย์
อ๋อในสายตาของอาจารย์นะ อาจารย์ต้องการส่งเสริมให้เด็กพูด โดยไม่ต้องคิดมาก นะปกติแล้วคนไทยนะถ้าไม่ขี้อายกลัวผิดกลัวเพื่อนหาว่าอุ๊ยเธอนี่เวอร์จังเลยจะพูดอะไรนั่นแน่เสร็จแล้วบางทีนะเก่งๆอยากจะพูดอะไรเกิดขึ้น ไม่มีที่จะพูด
ถ้าอย่างผมเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเนี่ยพอได้ไหมฮะ
โอ้ยใครๆก็พูดได้อาจารย์มีส่วนอย่างที่อีสานก็ว่าว่าวไปโลดทางเหนือก็พูดไปเตอะไม่ต้องกลัวผิด
อ๋อ จะสิก็คือเบ้าไปโลดว่างั้นนะครับ
ว่าวไปโลดใช่แล้ว คือไม่ต้องคิดมากเลยรู้อะไรแค่ไหนก็พูดออกไปก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้าคุณฝึกพูดเนี่ยใหม่ๆอาจจะผิดวันนี้ผิดพรุ่งนี้ผิดวันเรือนก็ยังผิดแต่วันเรื่องอาจจะถูกใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่ใช่เลยคุณก็ไม่มีโอกาสผิดเลยใช่ไหมพอใช้ปุ๊บผิดปั๊บทีนี้คุณผิดแล้ว5หนเนี่ยหนที่6คุณอาจจะถูกถ้าคุณไปฝึกมาแล้ว5หนใช่ไหมหนที่6คุณพูดถูก แต่ทีนี้ข้อเรื่องของเรื่องเนี่ยอาจารย์ต้องการให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นว่าถ้าภาษาเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ ไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้า คนที่พูดภาษาไม่ผิดเลยเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้ใช้ภาษา อาจารย์อยู่เมืองนอก 35 ปีอาจารย์พูดผิดทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็ยังผิดทุกวันไม่ใช่ไม่ผิดนะ แต่ว่าอาจารย์คิดว่าถ้าวันนี้อาจารย์ผิดปั๊บอาจารย์ฟังว่าพูดผิดเดี๋ยวคราวหน้าเปลี่ยนใหม่ ทีนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็เก่ง แต่ว่าอันนี้มีจุดเด่นที่ 3 อย่างเลยนะคะอันหนึ่งพูดไปเลยรู้แต่ต้องรู้ศัพท์เยอะๆ ไม่ต้องมี grammar ไม่ต้องตกใจนะคะข้อที่สอง หาเพื่อนพูด เพราะคุณไม่มีเพื่อนพูดคุณจะพูดกับกระจกใช่ไหม Good morning กระจก how are you today <laughs> ใช่ไหมฮะอันนี้แค่นี้เท่านั้นเองนั่นเป็นหัวใจของ Just Say It
เอาละครับ เรารู้
เราไปตัดต่อได้
ข้อมูลของจัสสิตกันไปแล้ว นะครับ เพื่อนๆครับสนใจของจัสสิตของเราหรือเปล่า